วันนี้เราจะพาทุกคนนะไปเที่ยวกันที่
ถ๋ำเขาย้อย
ถ้ำเขาหลวง
ในโบ๊ทพูลวิลล่า
หาดชะอำมาลัยฟาร์ม ด้วยความที่ เส้นพระราม2เนี่ยผมคิดว่าถนนเขาน่าจะปิดเราก็เลยต้องมาวิ่งแบบเส้นพุทธบูชาเพื่อที่ไปโผล่ตัดเข้าไอ้ใกล้ๆกับเดอะไบค์อ่ะ ออกถนนใหญ่สักที โอ้ยวิ่งในซอยแคบแบบคดเคี้ยวมากเลย ในเวลาทำความเร็วแล้ว หลังจากอุดอู้อยู่ในซอยตั้งนาน โดยส่วนใหญ่คนในกลุ่มก็จะเป็นคนขับช้าอยู่แล้วไม่ได้สายแบบความเร็วเท่าไหร่
ทริปนี้เราจะเน้นขี่ชิวๆนะครับ เราจะไม่มีใครแซงใครใดๆทั้งสิ้น ไอ้จอน
เราทำโช้คมาใหม่ฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมีคลิปรีวิวโช้คของ YSS นะผมที่เป็นตัวของ V-Strom ตัวโฉมใหม่แต่เอามายัดใส่โฉมเก่าโดยร้าน Gravity Suspension นะผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเอามาแปะไว้ใต้คลิปนี้นะเอามาแปะไว้ในคอมเมนต์ <laughs> ไม่รู้คลิปจะตัดเมื่อไหร่ด้วย แล้วก็จะมีพวกไฟสปอตไลท์ที่ผมไปติดมากับที่ร้าน CVG กับพี่ชิวแล้วก็มีที่ติดเองด้วยแบบลองอยากลองติดเองดูว่ามันยากไหม เดี๋ยวจะมีคลิปตามมาทีหลังนะครับผมจริงๆมันเป็นคลิปที่ทุกคนมาก่อนคลิปนี้ด้วย แต่ผมมันติดงานติดนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ตัดสักที ก็ตั้งแต่เดินทางมานะครับก็ยืนพื้นกันประมาณ100แล้วก็อัตราการกินน้ำมันเนี่ยประมาณ 25.5 กิโลลิตร ฟุตที่ผมถ่ายเนี่ยคือมันค้างก็เลยต้องมาพากเอาอย่างนี้เอง เราขับกันมาสักพักนะครับเราก็มาจอดกันที่ปั๊มปตท.นะครับซึ่งเป็นปั๊มเดียวกับที่เราแวะเมื่อตอนทริปปรานบุรีใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้มุมขวานะครับ นี่ไงเฮียยูทูบเบอร์ กินข้าวกันก่อนนะ เติมพลังเติมพลัง แต่อีกที่แรกเนี่ยที่แรกที่เราจะแวะเนี่ยอยู่ไม่ไกลอย่างนี้เท่าไหร่อีกประมาณ10 นาทีจะถึงแล้ว แต่อันนี้จะเป็นร้านที่ แวะตลอด คือก่อนหน้านี้ที่ไปปรานบุรีประจวบใช่ไหม ที่ไปประจวบไปปรานบุรีอ่ะก็แวะกินข้าวที่นี่มื้อแรกโอเคครับกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เที่ยวแรกนะ ก็ออกมาจากปั๊มแรกแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางไปถ้ำเขาย้อยนะครับผมอีกประมาณ10 นาที 8.1 กิโลเมตรนะ นี่ศาลเจ้าแม่เขาย้อยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันข้างหน้า อ๋อเป็นภูเขาลูกที่เราเห็นตั้งแต่ออกมาจากปั๊มนะคือทางใต้นี้แบบ สวยเกือบทุกที่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ ก็จะเข้าไป หาที่จอดรถก่อน เอ๊ะผมคุ้นๆเหมือนผมเคยมาไหม อ๋อผมเคยมาเมื่อนานมาแล้วตอนไปชะอำนี่แหละ ฟุกเราเคยมาว่ะ
เราเคยมากับพวกพี่แจ๊คไงกูก็ถามมึงอยู่เนี่ย
ใช่ กูก็เริ่มคุ้นอะ ตอนกูเลี้ยวเข้ามากูคุ้นมาก
ที่มึงถ่ายวิดีโอลิงกำลังกิน
เออ
อยู่อะตรงกลาง
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับผมไปสักการะ รูปด้านใน
ที่นี่ไม่มีประวัติครับ
ฮะ
ที่นี่มีประวัติ
ที่นี่มีประวัติ
นึกไม่ออกนึกไม่ทันชนเผ่าอะไร
มึง อะมีประวัติหรือเปล่า
ชนเผ่าเหี้ยตั้งรกรากอยู่ที่นี่
ถำเขาย้อยหรือวัดถ้ำเขาย้อยนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเป็นถ้ำเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นภูเขาหินขนาดใหญ่ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธไสยาสน์และพระพุทธรูปองค์ปางต่างๆนะครับประดิษฐานอยู่และยังมีพระพุทธบาทจำลองพระเจ้าอู่ทองให้สักการะกันด้วยนะครับการกราบไหว้พระเจ้าอู่ทองและตบกระเป๋า3ครั้งเนี่ยจะช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับใครที่ผ่านไปหรือมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาสักการะบูชากันนะครับผม
อันนี้เราออกมาจากถ้ำเขาย้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับไปถ้ำเขาหลวงเป็นสถานที่เที่ยวที่2ของเราคือตลอดเส้นทางเนี่ยมันมีแบบเขาเรียกอะไรตลอดเส้นทางมันเป็นสถานที่เที่ยวที่เราปักหมุดไว้หมดเลยเป็นทางผ่านว่ากันเถอะ ใครที่จะมาก็ตามลายแทงแบบนี้มาได้เลยนะครับจะได้แบบว่าไปทีเดียวไม่ต้องวนไปวนมา อันนี้น่าจะมีคนเติมน้ำมันนะของเรายังเหลือ3ขีดอยู่เลย เราจะยังไม่เติมนะ เรายังได้อยู่ เพื่อนเติมถังแรกเราเหลือ3ขีดนะผมลดไป2ขีด ลดไป2ขีดขับมาทั้งหมด126กิโลเมตร อัตราการกินน้ำมัน 25.4 กิโลลิตรเหี้ยโคตรประหยัด เนี่ยถึงแล้ว เขาหลวงเพชรบุรี เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย โอ้ยค่อนข้าง ลิงโอ้โหลิง เต็มเลย ว้าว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  ลิงยังไม่มาดูของเลยไหม ไปโอ้โห ชันมากทุกคน ถ้าผมเจอแบบเบรกจึกนี่ผมเรียบร้อยเลยนะ
รถกระป๋องอะขับช้ามากเลยอะ โอเคถึงที่จอดละ นึกว่า แต่ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะชันก็จริงแต่แบบว่าระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ถ้าไม่ติดรถขับช้าข้างหน้าก็ปืดเดียวก็ถึงนะ ถ้ำเขาหลวงนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่ของเพชรบุรีนะครับผมตั้งอยู่บนเขาหลวงตำบลธงชัยอำเภอเมืองนะครับจังหวัดเพชรบุรีโดยมีไฮไลท์อยู่ตรงที่มีช่องกว้างอยู่ภายในถ้ำที่แสงอาทิตย์สามารถส่องเข้ามากระทบกับแนวหินแล้วทำให้เกิดภาพความสวยงามนั่นเองครับซึ่งช่วงเวลาที่จะมีแสงส่องลงมาเยอะที่สุดนั่นก็คือช่วง 9:30 ถึง 10:30 นะครับค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวใครที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็อยากให้มาลองดูที่ถ้ำเขาหลวงกันนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวก็ไปเคลียร์ตัวเองที่ที่พักแล้วก็เดี๋ยวไปหาดชะอำกันต่อครับ ระหว่างนี้ไปที่พักเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ40นาที เราอยู่ห่างจากที่พักเนี่ยประมาณ40กว่าโลได้ ก็ตกโลละนาที
I love the way you're on to me. Looking at you, looking like you're wondering if we're here for the same reason. And I bet you wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey. Yeah, I bet you're here for some fun, with that someone, feeling that something.
เนี่ยถึงแล้วซีรีนาราพูวิลล่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่อันนี้ แต่น่าจะอยู่ในนี้แหละฮะส่วนใหญ่โอ้ในนี้บ้านพักวิลล่าเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นเวิร์กของแบบว่าบ้านทรงวิลล่าเลย แต่ผมว่าถ้าเป็นแบบหมู่บ้านนี้ก็ดีนะการ ถ้าเวลาเสียงดังคนก็น่าจะรู้ว่าเอ้ย มันมีแบบว่าเป็นบ้านพักวิลล่ามันการเสียงดังมันก็เลยแบบดูไม่แปลก มันไม่ได้แบบไปรวมในหมู่บ้านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือหลังไหนเพราะแม่งเยอะมาก ตอนนี้มันหลังอยู่ด้านขวาเนี่ยในแผนที่มันบอก นี่ปะ นิบบอร์ดนีน่านีเน่อะไรสักอย่าง ถึงแล้วเนี่ย ไม่รู้อ่านว่าอะไรนีเน่เนเน่ นีนี่หรือนาย <laughs> นายบอสนายโบสนายโบส <laughs> นีนี่ นายโบส
For the good life, good vibes. Honey, I'm right here. And I'm waiting for you.
I'm right here.
หาดชะอำ
And I'm waiting for you.
เนี่ยครับ ก็คือเมื่อวานมาถึงเนี่ยก็ไม่ได้รีวิวที่พักเลยเพราะว่า เหนื่อยแล้วก็แบตหมดด้วย เดี๋ยววันนี้ก่อนกลับเราจะมา ฮะ ใช่ครับที่พักไม่มีผ้าเช็ดตัวนี่ครับ นายโบ๊ทนะฮะนายโบ๊ทพูลวิลล่าโหชะอำมา เข้ามาจะเจอสระน้ำค่อนข้างดีฮะน้ำค่อนข้างดี กลิ่นคลอรีนไม่แรงมาก ก็จะบิวเหลือลูกเดียวนะ ถ้ามาถ้าตาม GPS อะ GPS จะปักแม่นมาก ตาม GPS มันได้เลย ถ้าเกิดใครจะมานะ ตรงนี้เป็นเตาปิ้งเตาอะไร แต่โซนเนี้ยจริงๆข้างนอกบ้านอะค่อนข้างมืดนิดนึง จะกินข้าวโซนนี้ง่าย เพราะว่าสว่างกว่า เช็คเอาท์จากที่นี่เสร็จแล้วเราก็ไปที่เที่ยวแรกกันต่อ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เที่ยวแรกครับ บ๊ายบาย
โอเค อันนี้เราก็กำลังเดินทางไป มาลัยฟาร์มกันนะครับทุกคน ไปกันต่อ สวยมาก แต่มีแต่ฝุ่นนะฮะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ผมก็ ขับมาร่วมระยะทางประมาณ 199 กิโลนะผม อัตราการกินน้ำมันหน้าไมล์ประมาณ 23.7 โลลิตรนะ ค่อนข้างประหยัดเลยนะ ครับ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้ก็ถึงละ ตรงมาลัยฟาร์มน่าจะอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะ เห็นป้ายละ ผมเห็นป้ายละ นี่ป้ายมาลัยฟาร์ม 100 น่าจะอีก100 เมตร วัดถ้ำแจ้งก็อยู่อีกประมาณ500 เมตร อยู่ใกล้ๆกัน แต่ผม น่าจะไม่ได้ไปทำวัดถ้ำแจ้งละ เพราะว่าไม่อยากแบบว่าออกแล้วแวะออกแล้วแวะบ่อยเกิน ดูงี้น่าจะแวะตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> วัดถ้ำแจ้ง ถึงแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง โอเค
มาลัยฟาร์มชะอำนะครับผมก็จะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์มากมายนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมให้ป้อนอาหารให้สัตว์นะครับผมมีไฮไลท์หลักๆที่เดินเข้ามาก็จะเจอควายตัวใหญ่เลยฮะ หรือที่เขาเรียกกันว่าพญาควายนะครับผมและในฟาร์มก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักท่องเที่ยวได้เล่นนะครับก็คือถ่ายรูปกับงูหรือไม่ก็ถ่ายรูปกับน้องสิงโตนะครับผม
โอเคครับ เที่ยวเสร็จแล้วมาลัยฟาร์ม เดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็คงเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะเที่ยวกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็คงยิงยาวถึงกรุงเทพเลยกลับบ้านนะฮะทริปนี้สรุปเป็นยังไงสนุกกันไหมผมก็อยากบอกว่าเราเนี่ยสามารถออกไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราไม่สามารถออกไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ฉะนั้น เราเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่เราก็ควรจะไปเลยอย่ารีรอครับ เพื่อนบางที เขาก็อาจจะวันดีคืนดีทะเลาะกันก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันอีก ฉะนั้นมีเวลาก็ หาเวลาออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ เพื่อ หาบรรยากาศดีๆ รอบตัวเรา ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสหรือมีแรงที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะ ก็อย่าลืมฮะมีเวลาก็อย่าลืมหาเวลาออกไปเที่ยวครับผม แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบายครับ
ดูนะครับทริป NSA
แม่หยิบจานให้หน่อย
พ่อบ้านทั้งหลาย
ล้างจาน
ล้างจานครับ อีกคนทำอะไรเอ่ย
มันเป็น
หมักหมู
เนื้อ
เอาเนื้อ อีกคนทำอะไร หมัก
ที่เรียกไป
ขับรถเหนื่อยไม่พอไอ้เหี้ยต้องมาทำข้าวให้เด็ก
แล้วดูนะครับ แม่บ้าน ชาวอีสานแต่ละคน นี่นั่งเล่นน้ำ ดู มีอะไรจะฝากถึงคนข้างนอกไหมครับ
แฟนผมน่ารักที่สุด
เออแค่นี้แหละ เพราะว่ามันเอาไปตัด
มีอะไรฝากถึงคนข้างนอกไหมครับ
ให้ของเราลองอยากเจก็ได้
มีอะไรฝากไหมครับ
ลูกกูน่ารักที่สุด
มีอะไรฝากไหมครับ
ไม่มีครับ
นี่กูว่าเขาบังอะไรใช่ไหม และน้ำ
ส่วนตากล้องมาคนเดียวนะครับไม่เครียด
ว้า ไปทางดราม่าไปแล้ว
ว้า